สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำรายการวันที่ 29 มกราคม รายการที่ 2 จ่ายค่าใช้จ่ายเป็นเงินสดสำหรับเอกสาร 3 ใบนี้ 1. ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ W001 ของการประปานครหลวง ยอดเงินก่อนแวตเท่ากับ 1,000 บาท 2. ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ E001 ของการไฟฟ้านครหลวง ยอดเงินก่อนแวตเท่ากับ 4,000 บาท 3. ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ T001 ของบริษัท TOT จำกัด ยอดเงินก่อนแวตเท่ากับ 3,000 บาท ทำใบหักภาษี ณ ที่จ่ายเลขที่ 3201 ไปที่โปรแกรม SmartBiz เลยค่ะ กดเลือกระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิก Workflow คลิกลงรายวัน โปรแกรมจะแสดงสาขาสำนักงานใหญ่ สมุดรายวัน GJ สมุดรายวันทั่วไป แต่สมุดรายวันที่เราต้องการคือ สมุดเงินสดจ่าย เพราะฉะนั้นเราจะทำการค้นหาโดยใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือก PC สมุดรายวันจ่าย กดเลือก กดโอเค F3 เพิ่ม วันที่ลงบัญชีคือ 29/01/58 รายละเอียดเราจะใส่ว่าค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หัก ณ ที่จ่าย จากนั้นเราจะไปที่หน้าเอกสารประกอบการลงบัญชีโดยการกด F7 Link ค่ะ กดเพิ่ม ค่าน้ำถือเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใบส่งของทับใบกำกับภาษีสด ชื่อวงเล็บซื้อ ธุรกิจซื้อมาขาย รหัสกลุ่มเอกสาร PINV_PROD กด Enter ค่ะ ประเภทเอกสารทำการค้นหาโดยการใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือก VR ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน วงเล็บบิลเงินสด วงเล็บซื้อ กด Enter เลือกค่ะ เลขที่อ้างอิงเอกสารเราจะใส่ W001 จากนั้นไปที่เจ้าหนี้ ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือกการประปานครหลวง S6 กด Enter ค่ะ ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ ลูกหนี้ ในรายงานภาษี กด Yes ค่ะ รายละเอียดการออกรายงานภาษี เราจะเติมคำว่าค่าน้ำเข้าไปเพิ่มค่ะ จากนั้นไปที่ยอดเงินก่อน VAT คือ 1,000 บาท แยกนอกเป็น Yes เพราะว่ายังไม่ได้รวม VAT ค่ะ ประเภทใส่จุดเพื่อดูข้อมูล รหัส 1 VAT 7% กดเลือกค่ะ โปรแกรมจะทำการคำนวณ VAT ให้อัตโนมัติ คือ 70 บาท รวมเป็น 1,070 บาท กด F10 บันทึกค่ะ จากนั้นทำรายการสำหรับการไฟฟ้านครหลวง กดเพิ่มค่ะ การไฟฟ้านครหลวงเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป เช่นเดียวกับการบันทึกสำหรับการประปานครหลวงค่ะ ดังนั้นกดเลือกใบส่งของทับใบกำกับภาษีสด เชื่อวงเล็บซื้อ ธุรกิจซื้อมาขาย กด Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสารใส่จุด แล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือกใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน วงเล็บบิลเงินสดซื้อ รหัส BR กด Enter เลือกค่ะ เล่มเลขที่เอกสาร ใส่ E001 เจ้าหนี้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือกการไฟฟ้านครหลวง กด Enter ค่ะ ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ ลูกหนี้ในรายงานภาษีกด Yes ค่ะ รายละเอียดการออกรายงานภาษี เราจะใส่ว่าค่าไฟเพิ่มเข้าไปค่ะ จากนั้นไปที่ยอดเงินก่อน VAT คือ 4,000 บาท แยกนอกคือ Yes เพราะว่ายังไม่รวม VAT ประเภทคือ 1 VAT 7% โปรแกรมจะทำการคำนวณ VAT ออกมาให้คือ 280 บาท รวมเป็น 4,280 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ต่อไปทำรายการสำหรับบริษัท TOT จำกัดค่ะ กดเพิ่มค่ะ ในที่นี้เราจะกดเลือกธุรกิจบริการค่ะ ซึ่งคือ ใบส่งของทับใบกำกับภาษี สด วงเล็บ ซื้อ ธุรกิจบริการ กลุ่มเอกสารรหัส PINVC_SERV กด Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสารทำการค้นหาโดยใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินวงเล็บบิลเงินสดบริการวงเล็บซื้อ รหัส BU กด Enter เลือกค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิง ใส่ T001 เจ้าหนี้ทำการค้นหาโดยใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกบริษัท TOT จำกัด S7 Enter ค่ะ ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษีกด Yes ค่ะ รายละเอียดออกรายงานภาษี เราจะพิมพ์เพิ่มเข้าไปค่ะ ว่าค่าโทรศัพท์ จากนั้นไปที่ยอดเงินก่อนแวตค่ะ คือ 3,000 บาท แยกนอกคือยังไม่รวมแวต ประเภท 1 คือแวต 7% โปรแกรมจะทำการคำนวณแวตมาให้คือ 210 บาท รวมเป็น 3,210 บาท แต่เนื่องจากเป็นธุรกิจบริการ ต้องทำใบหักภาษีณที่จ่าย ดังนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นเราจะทำใบหักภาษีณที่จ่ายค่ะ โดยการกดเพิ่ม เลือกใบหักภาษีณที่จ่ายเราหักเขา PTAX_353 กด Enter เลือกค่ะ ประเภทเอกสารใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือก XL ใบภาษีหักณที่จ่ายบริษัทหักนิติบุคคล ยื่นภงด53 กด Enter เลือกค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิง คือ 3201 เจ้าหนี้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือก S7 บริษัท TOT จำกัด กด Enter เลือกค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะทำการดึงข้อมูลมาใส่ในส่วนของชื่อเจ้าหนี้ผู้ถูกหักภาษีที่อยู่แล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ จากนั้นไปที่เงื่อนไขการหักภาษี ใส่จุดเพื่อดูข้อมูลค่ะ 1 หักณที่จ่าย ดังนั้นเราใส่ 1 ค่ะ หักณที่จ่ายตามมาตรา ใส่จุดเพื่อดูข้อมูลค่ะ 1 มาตรา 3 เตระสะ ดังนั้นเราใส่ 1 ค่ะ ต่อไปประเภทเงินได้ ใส่ว่าค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวนเงิน 3,000 บาท อัตราภาษี 3% รวมมูลค่าภาษีหัก ณ ที่จ่ายเท่ากับ 90 บาท กด F10 บันทึกค่ะ เราจะไม่กดซ้ำหน้าลิงก์ค่ะ เพราะว่าเราจะไปพิมพ์ชื่อบัญชีเอาเองค่ะ กด Save All ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการลงบัญชีค่ะ ไปที่ชื่อบัญชีค่ะ บัญชีแรกคือ ค่าน้ำประปา รหัสบัญชีเราจะได้คือ 512004 จำนวนเงิน 1,000 บาท ชื่อบัญชีถัดมาคือค่าไฟฟ้า รหัสบัญชีเราจะได้ 512005 จำนวนเงินเดบิต 4,000 บาท ชื่อบัญชีถัดมาคือค่าโทรศัพท์ รหัสบัญชีคือ 512006 จำนวนเงินเดบิต 3,000 บาท ชื่อบัญชีถัดมาคือ ภาษีซื้อ รหัสบัญชีคือ 101502 จำนวนเงินเดบิต 560 บาท ชื่อบัญชีถัดมาคือ ภาษีเงินได้ หัก ณ ที่จ่าย รหัสบัญชีคือ 201201 ไปที่จำนวนเงินเครดิตคือ 90 บาท ชื่อบัญชีถัดมาคือเงินสด เครดิต กด F2 ค่ะ เพื่อให้จำนวนเงินเดบิตและจำนวนเงินเครดิตเท่ากัน จากนั้นกด F10 บันทึก โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้กด Yes ค่ะ จากนั้นกด Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขกด Yes ค่ะ เราจะได้รายการบันทึกรายวัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หัก ณ ที่จ่าย จากนั้นกด Escape ออกค่ะ กด Cancel ออกจากหน้าเลือกสมุดรายวันค่ะ เสร็จสิ้นการบันทึกรายการวันที่ 29 รายการที่ 2 ขอบคุณค่ะ